ในจักรวาล MCU นั้น แน่นอนว่า End Credit และ Post Credit ก็จะถือว่าเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์สำคัญของภาพยนตร์ทุกเรื่อง ที่ทำให้ Marvel ได้รับความสนใจมาโดยตลอด เนื่องจากมันจะมีการนำเสนอเบาะแสต่อๆไปในภาพยนตร์เรื่องอื่นๆ ไปจนถึงปมปริศนาใหม่ ที่จะทำให้ผู้ชมอยากติดตามต่อ นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดูเครดิตและ End Credit ยอดเยี่ยม ในจักรวาล MCU ว่าจะมีเครดิตตัวไหนจากภาพยนตร์เรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ การสำรวจพลังของ Ten Ring จาก Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings ปี สองพันยี่สิบเอ็ด Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings คือภาพยนตร์ของ MCU ในยุค Multiverse Saga ซึ่งน่าจะถือว่ามีเครดิตที่ครบรสมากที่สุดเรื่องหนึ่งในแบบที่ยุคหลังๆ ภาพยนตร์หลายๆเรื่อง ไม่ค่อยที่จะทำได้สักเท่าไหร่ เพราะมันจะมีการนำเสนอปมที่มา และความลึกลับของพลังจากแหวน Ten Ring ที่ชางชีได้รับต่อมาจากพ่อของเขาอย่างเวนวู อย่างการที่เขานั้นจะถูกหว่องพาตัวไปเจอกับอเวนเจอร์อีกสองคน อย่างบรูซแบนเนอร์และแคโรลเดนเวอร์ที่เข้ามาติดต่อกับทุกคนผ่านโฮโลแกรม ซึ่งทั้งสองจะทำการวิเคราะห์พลังที่มาของ Ten Ring ว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในวงแหวนปริศนาเหล่านี้กันแน่ แต่เหนือสิ่งอื่นใด นี่ก็น่าจะถือว่าเป็นฉากที่ผู้ชมจะรู้กันดีอยู่แล้ว ว่ามันคือการปูทางให้ชางชีเข้ามาอยู่ในอเวนเจอร์อย่างเป็นทางการนั่นเอง และเขาก็น่าจะมีบทบาทสำคัญต่อไปในอเวนเจอร์ภาคที่ ห้า เป็นต้นไปอย่างแน่นอน แถมในเครดิตตัวนี้ก็จะยังมีฉากตลกๆที่ชางชีและเคทีพาหว่องไปร้องคาราโอเกะต่อแบบสนุกๆอีกด้วย มันจึงถือว่าเป็นเครดิตที่มีความครบเครื่องมากๆตัวหนึ่ง และทำให้เราเต็มอิ่มต่อมาจากภาพยนตร์ได้ดีมากๆอีกด้วย
What is it?
A beacon.
They're sending a message.
เผยโฉมชุดของวอสจาก Ant-Man ปี สองพันสิบห้า ในภาพยนตร์ Ant-Man ภาคแรก นอกจากบทบาทที่โดดเด่นของสกอตแลงในการเข้ามารับช่วงต่อการเป็น Ant-Man ต่อจากแฮงค์พิมแล้วนั้น การปรากฏตัวของโฮปแวนไดในฐานะของตัวละครหลัก ก็น่าจะทำให้ผู้ชมพอรู้อยู่แล้วว่าเธอจะมีบทบาทสำคัญในอนาคตของจักรวาล MCU อย่างแน่นอน เพราะการที่เธอจะพยายามขอเข้าไปทำภารกิจโดยการสวมชุดอยู่ตลอดนั้น มันก็จะเป็นการปูเรื่องไปยังอนาคตที่เธอจะกลายเป็นวอสคู่หูของ Ant-Man แบบใน comic ที่จะสวมชุดในลักษณะคล้ายๆกัน แต่จะมีปีกและฟังก์ชันที่เยอะกว่า นั่นจึงทำให้ในช่วงเครดิต เราก็จะได้เห็นฉากที่แฮงค์พาลูกสาวของเขาไปดูชุดชุดนี้ จนเราได้เห็นดีไซน์ที่มีความใกล้เคียงกับ comic มากๆของมัน ก่อนที่ในเวลาต่อมาวอสจะได้มีบทบาทเป็นตัวละครหลักในภาพยนตร์ภาคต่อๆไป ที่จะใช้ชื่อว่า Ant-Man and the Wasp จริงๆ และกลายมาเป็นตัวละครหลักของจักรวาลที่สำคัญมากๆอีกตัวไปเลยด้วย
This is an advanced prototype that your mother and I worked on together.
ฟังก์ชันชุดของ Spider-Man จากกัปตันอเมริกา Civil War ปี สองพันสิบหก สำหรับการปรากฏตัวของสไปเดอร์แมนที่รับบทโดยทอมฮอลแลนด์ในกัปตันอเมริกา Civil War นี่ก็น่าจะถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญของตัวละคร ที่ทำให้ผู้ชมประทับใจแบบสดๆ เพราะเราจะได้เห็นไปแล้วว่าเคมีของเขานั้นจะเข้ากับโทนี่สตาร์คหรือไอรอนแมนมากๆ ชนิดที่ว่าไม่มีตัวละครไหนทำในลักษณะแบบนี้มาได้ก่อนเลย ทางเครดิตของภาพยนตร์จึงมีการนำเสนอเพิ่มเติมว่าชุดที่สไปเดอร์แมนสวมใส่ในภาคนี้จะไม่ใช่ชุดแบบธรรมดา แต่มันจะเป็นชุดที่มีฟังก์ชันไฮเทคมากมาย ตามสไตล์ของโทนี่ที่เป็นคนสร้างมันขึ้นมานั่นจึงทำให้เราได้เห็นฉากที่ปีเตอร์เปิดฟังก์ชันเหล่านี้ออกมาในห้องของตัวเอง แถมยังมีโมเมนต์ตลกๆที่เขาพยายามจะปกปิดไม่ให้ป้าเมย์รู้อีกด้วยว่าตัวเองซ่อนอะไรเอาไว้อยู่ นี่จึงถือว่าเป็นการปูทางไปยังภาพยนตร์เดี่ยวของสไปเดอร์แมนเรื่องแรกในจักรวาล MCU ได้อย่างลงตัวมากๆ ก่อนที่เราจะได้รู้ในภายหลังว่าไตรภาคแรกของตัวละครนี้จะถือว่าประสบความสำเร็จแบบสดๆ เกินกว่าที่หลายๆคนคาดหวังอีกด้วย
Ouch.
การกลับมาของบักกี้จาก Black Panther ปี สองพันสิบแปด แม้ว่าภาพยนตร์เดี่ยวเรื่องแรกของ Black Panther จะมีความน่าสนใจในตัวของมันอยู่แล้ว และถือว่าเป็นผลงานที่หลายๆคนเฝ้ารอคอยมากที่สุด ที่จะได้เห็นการเผยโฉมเต็มๆครั้งแรกของประเทศวากันดาออกมาในฉบับของ MCU แต่การที่ภาพยนตร์จะถือว่าเป็นผลงานที่จะเข้าฉายก่อน Avengers Infinity War เพียงแค่เรื่องเดียว มันจึงถือว่ามีการสร้างความคาดหวังให้กับผู้ชมที่เข้าไปดูเยอะมากๆ เนื่องจากหลายๆคนอยากที่จะได้เห็นฉากสำคัญๆซึ่งจะเชื่อมโยงไปยังสงครามกับธานอสในแบบที่อย่างน้อยก็ขอให้มันปรากฏออกมาในช่วงเครดิตสักนิดก็ยังดี ซึ่งภาพยนตร์ก็จัดให้ตามที่ผู้ชมคาดหวังจริงๆ อย่างการนำเสนอออกมาว่าในตอนนี้บักกี้บาร์นจะยังคงอยู่ในวากันดาเหมือนเดิม หลังจากออกมาจากการถูกแช่แข็งแล้ว โดยเขานั้นจะถูกเรียกจากชูริให้ออกมาเตรียมตัวรับกับศึกในอนาคตที่กำลังจะมาถึง และแม้ว่ามันจะไม่ได้มีการอ้างอิงถึง Avengers Infinity War มากนัก แต่เพียงฉากเล็กๆฉากนี้ก็จะถือว่าทำให้ผู้ชมรู้สึกตื่นเต้นแล้ว ที่ตัวละครซึ่งพวกเขารักจะกลับมามีบทบาทอย่างแน่นอนในอนาคต และมันก็ถือว่าเป็นการปูทางที่ทำออกมาดูน้อยแต่มากแบบของจริงอีกด้วย
Good. Thank you.
การปรากฏของยาน Sanctuary ทู จาก Thor Ragnarok ปี สองพันสิบเจ็ด ในช่วงที่ภาพยนตร์เรื่อง Thor Ragnarok เข้าฉาย นอกจากความน่าสนใจของตัวมันเอง ที่จะเล่าเรื่องราวการผจญภัยในอวกาศของ Thor ไปพร้อมๆกับฮักเป็นครั้งแรกแล้วนั้น การที่ตัวภาพยนตร์จะถือว่าเป็นหนึ่งในเรื่องที่จะเข้าฉาย ก่อนผลงานใหญ่อย่าง Avengers Infinity War ที่จะฉายตามมาถัดไปอีกสองเรื่อง มันจึงทำให้ตัวภาพยนตร์ได้รับการคาดหวังตามไปด้วย ว่าจะมีเบาะแสอะไรที่น่าสนใจหรือไม่ แล้วเราจะได้เห็นแผนการคร่าวๆของธานอสเร็วหรือเปล่า ซึ่งในที่สุดตอนช่วงเครดิตเนื้อหาเหล่านี้ก็ได้ปรากฏออกมาจนได้ อย่างการที่ธานอสจะนำยาน Sanctuary ทู เข้ามาเทียบกับยานลี้ภัยของชาวแอสการ์ดจนทำให้เราได้เห็น ว่ายานของมหาไททันลำนี้จะมีขนาดที่ใหญ่มากๆชนิดที่ว่ายานของแอสการ์ดเทียบไม่ติดเลยมันจึงชัดเจนเลยว่าธานอสจะกำลังเดินทางมาตามล่า Space Stone ที่อยู่กับโลกิซึ่งกำลังจะเดินทางไปยังโลกจริงๆแถมมันก็จะยังเป็นจุดเชื่อมต่อไปถึงต้นเรื่องของ Avengers Infinity War ได้แบบลงตัวสุดๆอีกด้วยนี่จึงถือว่าเป็นเครดิตคุณภาพที่ทาง Marvel สามารถสานต่อเรื่องราวของมันไปสู่ภาพยนตร์ใหญ่ได้อย่างสมบูรณ์และมันก็ถือว่าพบเจอได้น้อยมากๆแล้วในยุคหลังๆนี้ ครั้งแรกที่ได้เห็นวากันดาจากกัปตันอเมริกา Civil War ปี สองพันสิบหก ในภาพยนตร์เรื่องกัปตันอเมริกา Civil War การที่แค่ตัว Black Panther หรือทีชลาปรากฏตัวออกมาเป็นครั้งแรกมันก็น่าจะทำให้หลายๆคนตื่นเต้นกับการมีอยู่ของเขาได้แบบไม่ยากแล้วเพราะสำหรับแฟนๆ comics หลายๆคนก็น่าจะรู้ว่าหาก Black Panther ปรากฏตัวออกมาในเวลาหลังจากนั้นเราก็น่าจะได้เห็นการมีอยู่ของประเทศที่เจริญและทันสมัยด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำแบบวากันดาปรากฏตามออกมาอย่างแน่นอนแม้ว่ามันอาจจะต้องรอดูเต็มๆในภาพยนตร์เดี่ยวของเขาก็ตามแต่ถึงอย่างนั้นในกัปตันอเมริกา Civil War ก็ได้เซอร์ไพรส์ผู้ชมออกมาจนได้อย่างการที่ในช่วงเครดิตของภาพยนตร์มันจะมีฉากที่ตัวสตีฟโรเจอร์ได้ตัดสินใจพาบักกี้บาร์นส์ไปพักฟื้นรักษาตัวในแลบของวากันดาก่อนที่จะมีฉากสุดเท่ของทีชลาที่บอกออกมาว่าหากใครกล้าลองดีบุกเข้ามาที่ประเทศนี้ก็ขอให้เข้ามาได้เลยอีกด้วยโดยเราก็จะได้เห็นบรรยากาศคร่าวๆของวากันดาที่มาเวลออกแบบมาเบื้องต้นแล้วอย่างการนำเสนอออกมาในรูปแบบของเมืองที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีแต่ผสานตัวอยู่กับป่าอันอุดมสมบูรณ์ได้อย่างลงตัวแถมยังมีรูปปั้นเสือดำขนาดใหญ่ปรากฏออกมาเป็นเอกลักษณ์แบบใน comic อีกด้วยซึ่งเพียงเท่านี้มันก็น่าจะทำให้แฟนๆมาเวลตื่นเต้นกันจนตัวสั่นในเวลานั้นแล้วแน่ๆ การสวมถุงมือของธานอสจาก Avengers Age of Ultron ปี สองพันสิบห้า แม้ว่า Avengers Age of Ultron อาจจะมีตัวร้ายอย่าง Ultron ที่ไม่ได้มีความน่าเกรงขามหรือความอันตรายในระดับที่เทียบเคียงกับ comic ได้เลยแต่ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ยังเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สามารถตอบแทนความอดทนในการดูเครดิตได้อย่างดีงามมากๆอย่างการนำเสนอภาพสั้นๆของธานอสที่กำลังเดินมาสวมถุงมือ Infinity Gauntlet ข้างซ้ายออกมาแถมยังมีการบอกออกมาอีกด้วยว่าตัวเขานั้นจะลงสนามมาเจอกับพวกฮีโร่ด้วยตัวเองแล้วและแม้ว่ามันจะเป็นฉากที่หลายๆคนพอจะคาดเดาได้ว่าอาจจะมีเนื่องจากมันควรจะถึงเวลากับการมาของตัวละครนี้ใน Avengers ภาคที่สามแบบเต็มที่แล้วแต่นี่ก็จะเป็นโมเมนต์สั้นๆที่ทำให้หลายๆคนขนลุกอย่างแน่นอนเพราะนอกจากเราจะได้เห็นการแสดงของจอช โบรลินในบทนี้เพิ่มเติมแล้วทั้งน้ำเสียงและท่าทางของ ซี จี ไอ ในตัวละครฉากฉากนี้ก็จะยังยืนยันได้อีกด้วยว่าถุงมือในคลังของโอดินที่เป็นข้างขวาก็จะเป็นของปลอมอย่างแน่นอนเครดิตนี้จึงเต็มไปด้วยความเรียบง่ายที่ทรงพลังและน่าจะอยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคนอย่างแน่นอน
Fine.
I'll do it myself.
วานด้าและปีเอโตรแม็กซิมอฟจากกัปตันอเมริกา The Winter Soldier ปี สองพันสิบสี่ กัปตันอเมริกา The Winter Soldier ถือว่าเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ตอนช่วงยุค Infinity Saga ที่มีความลงตัวในแง่ของการนำเสนอมากๆ ทั้งเรื่องของความแอคชั่น ดราม่า และซับซ้อนในการเฉลยปม จนถือว่าเป็นผลงานที่มอบความเต็มอิ่มให้กับผู้ชมได้มากที่สุด แต่เหนือสิ่งอื่นใด ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะยังมอบฉากเครดิตที่ยอดเยี่ยม สมกับการนั่งรอของผู้ชมได้แบบดีเยี่ยมมากๆอีกด้วย โดยเฉพาะจาก End Credit ท้ายสุดที่จะมีการปูทางไปยัง Avengers Age of Ultron แบบชัดเจน อย่างการนำเสนอภาพของห้องทดลองของกลุ่มไฮดราที่คุมโดยบารอนสตราเกอร์ โดยในนั้นจะมีแฝดที่กำลังถูกทดลองปรากฏตัวออกมาด้วย ซึ่งพวกเขาก็จะเป็นวานด้าและปีเอโตรแม็กซิมอฟหรือ Scarlet Witch และ Quicksilver ตามลำดับ แถมพวกเขาก็จะยังถือว่าเป็นตัวละครดั้งเดิม จากกลุ่ม X-Men Comic ที่ในช่วงเวลานั้นทาง Marvel จะตีความในภาพยนตร์ออกมา ว่าทั้งสองจะได้พลังมาจาก Mind Stone แทน โดยนี่ก็จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเบาะแสที่เป็นการปูทางไปยังภาพยนตร์ภาคต่อๆไปได้ดีมากๆ ก่อนที่หนึ่งในตัวละครจากทั้งสองคนนี้อย่างวานดาจะกลายเป็นแกนหลักของจักรวาลที่มีบทบาทมาจนถึงยุคหลังๆเลยทีเดียว
Then a miracle.
เผยโฉมธานอสจาก Avengers ปี สองพันสิบสอง หลังจากที่ Avengers สามารถทำให้ผู้ชมประทับใจกับการสร้างภาพยนตร์รวมทีมฮีโร่เรื่องแรกของ Marvel ได้แบบยอดเยี่ยมสุดๆแล้วนั้น แน่นอนว่าการคิดถึงอนาคตภาคต่อๆไปของทีม ก็จะเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้อย่างแน่นอน เพราะใน comics บรรดาเหตุการณ์และวายร้ายที่เหล่า Avenger ต้องพบเจอ ก็จะถือว่ามีความน่าสนใจและหลากหลายมากๆ จนผู้ชมนั้นเริ่มคาดเดากันแล้วว่า Marvel จะเลือกวายร้ายตัวไหนมาเป็น last boss คนต่อไป หลังจากที่โลกิทำเอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วกันแน่ ซึ่งเมื่อฉากเครดิตปรากฏออกมาในที่สุด Marvel ก็ได้สร้างเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่อย่างการเผยออกมาว่าจริงๆแล้ว คนที่บงการให้โลกิเอากองทัพมาบุกโลก ก็จะเป็นธานอส ซึ่งถือว่าเป็นเอเลี่ยนจากดาวไททันที่มีชื่อเสียงมากๆใน comic โดยเขานั้นก็จะใช้พลังจากมณี Infinity Stone บวกกับพลังของถุงมือในการเผชิญหน้ากับเหล่าอเวนเจอร์นั่นเอง ซึ่งนี่มันจะถือว่าเป็นการเปิดตัวตัวร้ายระดับจักรวาลครั้งแรกของมาเวลออกมา และเป็นแผนการแบบชัดเจนทันทีว่าตลอดทั้ง saga จะมีเรื่องของการตามล่ามณีเป็นหลัก และน่าจะจบ saga ด้วยการให้ธานอสมาปรากฏตัวเป็น last boss ของ saga จริงๆ นี่จึงถือว่าเป็นสุดยอดเครดิตที่ทำให้แฟนๆในยุคนั้นต่างตื่นเต้นมากๆ เพราะมันถือว่าเป็นหมุดหมายสำคัญที่ไม่เคยมีใครพบเจอในภาพยนตร์ยุคก่อนนั้นไปเลยอีกด้วย การปรากฏตัวของนิกฟิวรีจาก Iron Man ปี สองพันแปด หากย้อนกลับไปในภาพยนตร์ Iron Man ภาคแรก หลายๆคนก็คงจะจดจำถึงความยอดเยี่ยมแบบรอบด้านของมันได้อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาที่สนุกน่าติดตาม ไปจนถึงการเปิดตัวตัวเอกของ MCU อย่างโทนี่ สตาร์คในฐานะ Iron Man ได้อย่างสมศักดิ์ศรี แต่ถึงอย่างนั้นสำหรับผู้ชมในยุคดังกล่าวที่คุ้นชินกับภาพยนตร์ฮีโร่เดี่ยวๆแบบ stand alone และไม่ค่อยจะเชื่อมจักรวาลหรือเกี่ยวข้องกับฮีโร่ตัวอื่นๆ Iron Man ก็คงจะเป็นอีกเรื่องที่น่าจะจบลงไปแบบเงียบๆโดยที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับโปรเจกต์ต่อไปของ Marvel มากนักเพราะแม้ว่าจะมีการประกาศออกมาไกลๆแล้วว่าพวกเขาอาจจะสร้างจักรวาลขนาดยาวขึ้นมาแต่ก็อย่างที่บอกไปเรื่องแบบนี้มันค่อนข้างจะใหม่สำหรับผู้ชมแบบสุดๆอยู่ดีจนไม่ค่อยมีใครคาดหวังอะไรแต่เมื่อในช่วงเครดิตของภาพยนตร์ถูกนำเสนอออกมาในช่วงท้ายจู่ๆตัวละครสำคัญที่แฟนๆ Marvel Comics จะต้องดีใจเมื่อได้เห็นเขาอย่างนิกฟิวรีที่นำแสดงโดยซามูเอลแจ็กสันก็ได้โผล่ออกมาแบบเซอร์ไพรส์มากๆในบ้านของโทนี่สตาร์กก่อนจะชวนตัวเอกคนนี้ไปอยู่ในโปรเจกต์ทีมฮีโร่ของเขาซึ่งถ้าเป็นแฟน comic แบบเดนตายแล้วล่ะก็ทุกคนก็จะรู้อย่างแน่นอนว่ามันคือการรวมทีมอเวนเจอร์ทีมฮีโร่อันดับหนึ่งตลอดกาลของ Marvel นั่นเองโดยสำหรับในยุคนั้นการรวมตัวของเหล่าฮีโร่ในภาพยนตร์รวมทีมก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่และน่าติดตามแบบสุดๆเนื่องจากมันยังไม่เคยมีใครสร้างภาพยนตร์เดี่ยวฮีโร่หลายๆเรื่องอย่างจริงจังแล้วเอามาประกอบกันในช่วงเวลาสำคัญมาก่อนนี่จึงถือว่าเป็นสุดยอด end credit ในตำนานและถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นครั้งใหญ่ที่ทุกคนจะไม่มีวันลืมลงไปอย่างแน่นอน
Oh.
I'm here to talk to you about the Avenger Initiative.
รูปปั้นแข่งใน ที วี เอ จากโลกิซีซั่นหนึ่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในช่วงของโลกิซีซั่นหนึ่งนี่ก็น่าจะถือว่าเป็นหนึ่งในซีรีส์ของ Marvel ที่จะมีการพาผู้ชมไปตามหาความลับของ Multiverse และจักรวาลผ่านการมีอยู่ของ ที วี เอ ในแบบที่ตัวละครและเราเองก็ไม่น่าจะรู้อะไรเกี่ยวกับมันมาก่อนเยอะมากๆเพราะยิ่งเวลาผ่านไปทีละตอนปริศนาก็จะยิ่งทวีคูณมากขึ้นไปเรื่อยๆกระทั่งในที่สุดทุกอย่างก็ได้นำพาเราไปเจอกับฮีฮูรีแมนตัวแปรของว่าที่วายร้าย Last Boss ชื่อดังณเวลานั้นอย่างแข่งจนเราได้รู้ความลับหลายๆอย่างมากมายของ Multiverse ออกมาแต่เนื่องจากตัวเอกอย่างซิลวีดันไปสังหารชายคนนี้ในช่วงเวลาใกล้จบพอดีนั่นจึงทำให้เกิดความปั่นป่วนในตัวเนื้อเรื่องออกมาเยอะมากๆอย่างการนำเสนอ credit scene ออกมาว่าโลกิจะหลุดไปในเส้นเวลาอื่นๆของหน่วย ที วี เอ จนทำให้ตัวละครอย่างมอร์เบียสและ บี สิบห้า ไม่สามารถจำเขาได้แถม ที วี เอ ในตอนนั้นก็จะยังมีรูปปั้นของแคงปรากฏออกมาในสำนักงานอีกด้วยก่อนที่เนื้อหาจะตัดจบลงไปเลยเพื่อปูทางให้ผู้ชมต้องไปลุ้นกันต่อไปในซีซั่นที่สองนี่จึงถือเป็นการใช้เครดิตของเรื่องในการนำเสนอตอนจบแบบเล่นใหญ่มากๆและทำให้ผู้ชมต้องร้อนรนอยากจะดูซีซั่นต่อไปเร็วๆอย่างแน่นอนแถมการใช้เครดิตแบบน่าตื่นเต้นนี้ก็ยังถือว่าพบเจอได้ยากในมาเวลยุคหลังๆอีกด้วย
Who are you?
การปูทางสู่ Avenger Endgame ในกัปตันมาเวลปี สองพันสิบเก้า แน่นอนว่าการที่กัปตันมาเวลจะถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องที่จะฉายก่อน Avenger Endgame ซึ่งหลายๆคนรอคอยแบบใจจดใจจ่อในปีเดียวกัน ทาง Marvel ก็คงจะเลี่ยงไม่ได้ที่จะนำเสนอเบาะแสอะไรบางอย่างเข้าไปในผลงานเรื่องนี้ แม้ว่าตัวภาพยนตร์จะกำหนดช่วงเวลาของเนื้อหาอยู่ในช่วงยุค เก้า
0 20ก้าสิบ ซึ่งถือว่าเป็นอดีตในจักรวาลไปแล้วก็ตาม โดยในช่วงเครดิตของเรื่องก็จะมีการนำเสนอออกมาว่าทีมอเวนเจอร์ที่รอดมาได้อย่างสตีฟโรเจอร์ บรูซแบนเนอร์ และนาตาชาโรมานอฟก็จะทำการเข้าไปตามหาตัวนิกฟิวรี่มาแล้ว แต่ก็จะพบเพียงแค่เบาะแสอย่างเพจเจอร์ที่มีสัญลักษณ์ของกัปตันมาเวลแต่เพียงเท่านั้น และมันก็กำลังส่งสัญญาณออกไปไกลแสนไกล ในแบบที่อเวนเจอร์ไม่สามารถคาดเดาได้อีกด้วย ว่ามันส่งไปถึงใครและส่งไปถึงไหน ก่อนที่ในเวลาต่อมาแคโรลแดนเวอร์จะปรากฏตัวออกมาต่อหน้าทุกคน เพื่อเป็นการยืนยันแล้วว่าเธอจะมาร่วมทีมด้วยอย่างแน่นอน แต่ความน่าประทับใจสำหรับผู้ชมในตอนนั้น มันก็คงจะหนีไม่พ้นการได้เห็นอเวนเจอร์ทีมดั้งเดิมกลับมารวมตัวกันเพื่อทำงานสักที แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้มากันครบก็ตาม เพราะแม้ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็จะถือว่าเป็นภาพที่ใครหลายๆคนคิดถึงอย่างแน่นอน
Where's Fury?
ฝาก Ethers ที่ The Collector จาก Thor The Dark World ปี สองพันสิบสาม สำหรับ Thor The Dark World แม้ว่าภาพยนตร์จะถือว่าเป็นภาคที่ได้รับการตอบรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หากเทียบกับมาตรฐานของภาคอื่นๆ แต่เราก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ ว่าการนำเสนอเครดิตของมันก็จะถือว่ามีความน่าสนใจในระดับที่สูงมากๆ อย่างการเลือกให้ตัวละครชาวแอสการ์เดียน วูสแต็ก และเลดี้ซิฟนำอีเทอร์ซึ่งถือว่าเป็นไอเทมที่ซ่อน Reality Stone เอาไว้ ไปฝากไว้ที่ตัว The Collector หรือทาเลียทิวานซึ่งอาศัยอยู่บนโนแวร์เพราะพวกเขานั้นเชื่อว่าอีเทอร์จะปลอดภัยแน่นอนหากอยู่กับตัวละครนักสะสมของแปลกในจักรวาลคนนี้ ก่อนที่จะมีการเผยออกมาหลังจากที่แอสการ์เดียนทั้งสองคนกลับไป ว่าจริงๆแล้วทีวานต้องการที่จะรวบรวมมันมาทำอะไรบางอย่างอยู่นานแล้ว ซึ่งนอกจากนี้จะเป็นการปูทางไปสู่ภาพยนตร์เรื่องต่อๆไป อย่าง Guardians of the Galaxy ภาคแรก ที่จะเป็นการเปิดจักรวาลเรื่องราวในอวกาศแบบเป็นทางการเรื่องแรกของ Marvel แล้ว การนำเสนอเรื่องราวของ The Collector ออกมา ก็จะยังทำให้ผู้ชม สามารถรับรู้ถึงการเชื่อมโยงของดินแดนต่างๆออกมาได้เป็นครั้งแรกๆอีกด้วย ว่าชาวแอสการ์ดนั้นก็มักจะเดินทางไปยังสถานที่อื่นๆในจักรวาลเหมือนกัน แถมมันก็จะยังมีเรื่องราวลี้ลับอีกมากมาย ที่รอให้ผู้ชมได้ไปสำรวจอีกด้วย นี่จึงถือว่าเป็นการใช้เครดิตแบบปูทางที่ลงตัวมากที่สุดครั้งหนึ่งเลยก็ว่าได้
Absolutely safe. Yeah.
เอ็ดดี้บร็อกมาอยู่ในจักรวาล หกหนึ่งหก จาก Spider-Man No Way Home ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แม้ว่า Spider-Man No Way Home จะเป็นภาพยนตร์ที่จบลงไปด้วยความสุขปนเศร้า กับการที่เราต้องมาทนเห็นเด็กหนุ่มอย่างปีเตอร์ปาร์เกอร์สูญเสียทุกๆอย่างไป แต่ก็ยังมีโอกาสในการเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง เพื่อพิสูจน์ตัวเองให้ได้ ซึ่งในช่วงเครดิตของภาพยนตร์นั้น เราก็จะได้เห็นความพีคอีกอย่างปรากฏออกมาจนได้ อย่างการที่ตัวละครเอ็ดดี้บร็อกจากจักรวาล หกแปดแปด บี ซึ่งเป็นจักรวาลของภาพยนตร์เวนอมก็จะเข้ามาปรากฏตัวในจักรวาล หกหนึ่งหก ซึ่งนี่จะเป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องจากเครดิตในช่วงเวนอม Let There Be Carnage แต่จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปเล็กน้อยแทน ซึ่งนอกจากผู้ชมจะได้ตื่นเต้นกับการเดินทางเข้า multiverse ของตัวละครนี้แล้ว เอ็ดดี้ก็จะยังได้รับรู้เรื่องราวต่างๆในจักรวาล หกหนึ่งหก อีกด้วย อย่างเช่นเรื่องราวการบุกของธานอสที่ถือว่าเป็นเหตุการณ์ดังในจักรวาลนี้ก่อนจะถูกดูดกลับไปที่จักรวาลของตัวเองจากพลังของดร.สเตรนจ์ที่ใช้ในช่วงก่อนจบเรื่องแต่เหนือสิ่งอื่นใดเรื่องที่น่าสนใจที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นการที่ตัวเวนอมในตัวของเอ็ดดี้จะหลงเหลือ symbiote ส่วนหนึ่งเอาไว้ในจักรวาล หกหนึ่งหก ด้วย มันจึงน่าจะชัดเจนแล้วว่าในอนาคตเราก็อาจจะได้เห็นการปรากฏตัวของเวนอมฉบับจักรวาล หกหนึ่งหก ที่จะต้องเข้ามาปะทะกับสไปเดอร์แมนอย่างแน่นอน แม้ว่ามันอาจจะต้องรอไปอีกสักพักแบบไม่รู้กำหนดการก็ตาม
Again, about your purple alien that loves stones. Because I tell you what, man, aliens, they do not love stones.
สตีฟ โรเจอร์ซ้อมชกมวยในกัปตันอเมริกา The First Avenger ปี สองพันสิบเอ็ด แน่นอนว่าการที่กัปตันอเมริกา The First Avenger จะเป็นภาพยนตร์เรื่องที่จะเข้าฉายก่อนการมาของ The Avengers ในปี สองพันสิบสอง ซึ่งถือว่าเป็นผลงานระดับตำนานของ Marvel ที่จะถูกใช้ในการพลิกประวัติศาสตร์อย่างแท้จริง มันจึงเลี่ยงไม่ได้ที่ในตอนท้ายของเรื่องนั้น กัปตันอเมริกา The First Avenger ก็จะต้องมีการนำเสนอจุดเชื่อมโยงไปสู่ภาพยนตร์ใหญ่อยู่แล้ว ทาง Marvel จึงเลือกนำเสนอเครดิตที่เป็นการต่อยอดมาจากฉากจบเรื่อง อย่างการที่สตีฟ โรเจอร์จะต้องทำใจใช้ชีวิตอยู่ในโลกยุคปัจจุบันผ่านการซ้อมมวยในยิมเก่าๆเพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกถึงบรรยากาศเดิมๆเนื่องจากเขายังปรับตัวไม่ได้มากนักก่อนที่ตัวนิกฟิวรีจะเข้ามาชวนเขาแบบตรงๆให้มาร่วมทีมที่เขากำลังจะสร้างขึ้นมาซึ่งนอกจากเครดิตตัวนี้จะเป็นการนำเสนอที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังสุดๆแล้วทาง Marvel ก็จะยังใช้โอกาสพิเศษนี้ในการเผยตัวอย่างคร่าวๆของ The Avengers ในปี สองพันสิบสอง ออกมาอีกด้วยว่าเราจะได้เห็นอะไรต่อไปจากนี้บ้างนี่จึงถือว่าเป็นการใช้เครดิตที่อย่างคุ้มค่ามากๆและคงจะทำให้ผู้ชมจดจำช่วงเวลาดังกล่าวไปอีกนานแสนนานเลยทีเดียว ค้อนของธอร์จาก Iron Man สอง ปี สองพันสิบ หากยังจำกันได้ใน Iron Man ภาคที่ สอง นอกจากนี้จะถือว่าเป็นภาพยนตร์ภาคต่อที่สนุกสมการรอคอยสำหรับแฟนๆในช่วงเวลานั้นแล้วเบาะแสต่างๆของจักรวาลที่ถูกเผยออกมาก็จะถือว่าค่อนข้างสอดคล้องกันและทำให้ผู้ชมได้ลุ้นว่าจะมีอะไรใหม่ๆปรากฏออกมาอยู่แทบจะตลอดอีกด้วยซึ่งในเรื่องนั้นก็จะมีตอนช่วงที่เจ้าหน้าที่ฟิลโคสันเข้ามาลาโทนี่เพราะต้องไปทำภารกิจบางอย่างในนิวเม็กซิโกโดยในตอนนั้นหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้เอะใจอะไรมากนักว่าโคสันจะต้องไปทำภารกิจอะไรกันแน่แต่เมื่อเนื้อหาเดินทางมาถึงช่วงเครดิตในตอนท้าย เราก็จะได้เห็นจนได้ว่าโคสันจะเดินทางไปพบเจอกับค้อนของธอร์ที่ตกมายังกลางทะเลทรายในเมืองแห่งนั้น และแม้ว่ามันจะเป็นฉากธรรมดาที่ดูเรียบง่ายสุดๆ แต่หากย้อนกลับไปมองมุมมองในยุคดังกล่าว นี่ก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ และน่าสนใจมากๆสำหรับแฟน Marvel Comics และแฟนๆภาพยนตร์ เพราะมันจะเป็นการเผยออกมาอย่างชัดเจนมากขึ้น ว่าในจักรวาล MCU นั้นจะมีฮีโร่คนอื่นๆ ปรากฏออกมาเจอแล้วร่วมทีมกับไอรอนแมนอย่างแน่นอน แถมฉากนี้ก็จะยังสอดคล้องไปถึงเนื้อหาในช่วงกลางเรื่องของธอร์ที่เข้าฉายในปี สองพันสิบเอ็ด แบบพอดีพอดีอีกด้วย นี่จึงถือว่าเป็นตัวอย่างของการใช้เครดิตของ Marvel ในยุคแรกออกมาได้ดีมากๆ เนื่องจากมันสามารถสร้าง Impact ต่อผู้ชมได้จริงๆ โดยไม่ต้องมีการนำเสนออะไรที่เวอร์วังออกมาเลย
Sir, we found it.
การปรากฏตัวของ X-Men ใน The Marvels ปี สองพันยี่สิบสาม แม้ว่า The Marvels จะถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่มีเนื้อหาซึ่งไม่ได้ถูกใจแฟนๆ Marvel หลายๆคนเท่าไหร่ แถมยังได้คะแนนและคำวิจารณ์ที่อยู่ในระดับต่ำกว่ามาตรฐาน แต่เราก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าเครดิตของตัวภาพยนตร์จะถือว่ามีความน่าสนใจอยู่ในระดับที่สูงมากๆ อย่างการที่จะมีการนำเสนอเรื่องราวของโมนิก้า แรมโบที่พลาดท่าหลุดเข้าไปใน multiverse อื่น หลังจากความผิดพลาดในช่วงท้ายเรื่อง แต่เธอก็จะได้รับการช่วยเหลือโดยกลุ่มตัวละครจาก X-Men ซึ่งถือว่าเป็นการใช้นักแสดงยุคเก่าของ Fox อีกด้วย อย่างการใช้ Beast ที่นำแสดงโดย เคลซี่ แกลมเมอร์ ซึ่งไม่ได้ปรากฏตัวออกมาในบทนี้นานเกือบ ยี่สิบ ปีเข้าไปให้แล้ว นี่จึงทำให้แฟนๆได้ตื่นเต้นกับการมีอยู่ของ X-Men ในจักรวาล MCU แบบจริงๆจังๆสักที หลังจากมีการนำเสนอประปรายแล้วในผลงานเรื่องก่อนๆ แถมภาพยนตร์ก็ยังนำเสนอฐานของเหล่า X-Men ได้ออกมาเหมือนกับบรรยากาศในวันวานแบบสุดๆ แค่นั้นยังไม่พอภาพยนตร์ก็จะยังมีการพูดถึงชาลส์ เซเวียร์ออกมาให้เราได้ตื่นเต้นเล็กๆ และยังมีตัวแปรของมาเรียแรมโบแม่ของโมนิกาที่คราวนี้เธอจะถูกตีความว่าเป็นตัวละครไบนารี ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีพลังสูงมากๆจาก comic อีกด้วย นี่จึงถือว่าเป็นเครดิตที่ดูเหมือนว่าจะถูกปล่อยออกมาช่วยภาพยนตร์ในสถานการณ์ที่คับขันได้ดีมากๆอย่างแน่นอน
You somehow crossed through a tear in space-time. You are now in a reality parallel to your own.
การปรากฏตัวของลูกชายใน Black Panther Wakanda Forever ปี สองพันยี่สิบสอง สำหรับ Black Panther Wakanda Forever นี่ก็น่าจะถือว่าเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่มีความหมายของ Marvel ในแง่ของการรำลึกถึงนักแสดงผู้ล่วงลับ อย่าง Chadwick Boseman แบบชัดเจน เพราะตลอดทั้งเรื่องไปจนถึงช่วงท้าย เนื้อหาส่วนใหญ่ก็จะมีการกล่าวถึงและให้เกียรติตัวนักแสดงคนนี้แบบชัดเจนอยู่เสมอ แต่ในจุดที่เรียกได้ว่าทำให้หลายๆคนประทับใจกับไอเดียในการวางแผนของ Marvel ก็คงจะหนีไม่พ้นการใช้เครดิตให้เกิดประโยชน์สูงสุดของเรื่อง เนื่องจากมันจะเป็นเนื้อหาต่อมาจากฉากที่ชูริทำพิธีกรรมอำลาพี่ชายของตัวเองอยู่ที่ริมทะเลในประเทศเฮติ ซึ่งเป็น location บ้านเกิดของนาเคียแบบพอดีมากๆ ด้วยการเล่าออกมาว่านาเคียจะพาลูกชายของตัวเองที่เป็นลูกแท้ๆของทีชล่ามหาชูริ เพื่อแนะนำเขาให้รู้จักกับเธอ โดยนี่ก็จะเป็นการเปิดตัวเด็กน้อยอย่างตูแซงที่มีอีกชื่อว่าทีชล่าเหมือนกับพ่อออกมาอย่างเป็นทางการ แถมยังเป็นการเปิดกว้างอนาคตอันยาวไกลให้กับแฟรนไชส์ของ Black Panther ได้อย่างน่าสนใจ เพราะมันก็จะทำให้เราสามารถรู้ได้ในทันทีว่าทาง Marvel จะมีแผนในการหาตัวแทนของทีชาร่าอยู่เหมือนเดิม แม้ว่าในปัจจุบันตัวชูริเองจะต้องรับหน้าที่ Black Panther ไปก่อนแล้วทว่าในอนาคตเมื่อเด็กน้อยอย่างตูแซงโตขึ้นมา เขาก็จะยังมีโอกาสที่จะมารับตำแหน่งนี้ต่อ หรืออาจจะเป็น Black Panther คู่กับชูริเองก็ยังได้ นี่จึงถือว่าเป็นฉากเครดิตที่มีความสมบูรณ์และน่าประทับใจมากที่สุดอันหนึ่ง แถมยังผ่อนอารมณ์ความเศร้าจากภาพยนตร์ออกมาได้เป็นอย่างดีอีกด้วย
This is my son, Toussaint.
เปิดเผยตัวตนของปีเตอร์ปาร์เกอร์จาก Spider-Man Far From Home ปี สองพันสิบเก้า หากจะพูดถึงแฟรนไชส์ Spider-Man แน่นอนว่าเครดิตในแต่ละเรื่องก็จะนับได้ว่ามีจุดพีคที่น่าสนใจแตกต่างกันไปอยู่เสมอๆ หรือจะเป็นแบบไร้สาระ ภาพยนตร์ก็ยังกล้าที่จะทำมาแล้ว และสำหรับเครดิตใน Spider-Man Far From Home นี่ก็น่าจะถือว่าเป็นหนึ่งในเครดิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดของแฟรนไชส์ไปจนถึงอาจจะยอดเยี่ยมติดอันดับบนๆในจักรวาล MCU อย่างการที่ภาพยนตร์จะเลือกนำเสนอชีวิตประจำวันของตัวปีเตอร์และ เอ็ม เจ แบบปกติในนิวยอร์กทั่วๆไปออกมาก่อน กระทั่งจู่ๆภาพยนตร์ก็จะเซอร์ไพรส์ด้วยการขึ้นภาพของเจโจนาเจมสันออกมากลางนิวยอร์ก แถมยังมีการนำเสนอข่าวเท็จออกมาด้วยว่าสไปเดอร์แมนเป็นคนสังหารมิสเตริโอลงไป ก่อนจะมีการเปิดเผยออกมาแบบตรงๆไปทั่วทั้งนิวยอร์กเลยว่าสไปเดอร์แมนมีตัวตนจริงๆเป็นปีเตอร์ปาร์เกอร์แล้วตัดจบลงไปเลยแบบนั้น ซึ่งหากจะจำแนกความพีคในเครดิตนี้ออกมา มันก็จะมีทั้งการที่เราจะต้องมาลุ้นกันแบบตื่นเต้นสุดๆว่าปีเตอร์จะเอายังไงต่อในภาคต่อไป เนื่องจากมันไม่เคยมีเหตุการณ์ที่สไปเดอร์แมนถูกเปิดเผยตัวตนชัดเจนขนาดนี้ในภาพยนตร์สองฉบับก่อนหน้านี้เลย ประการที่สองก็คงจะหนีไม่พ้นการที่ทาง MCU จะเลือกใช้นักแสดงที่มารับบทเจโจนาเจมสันเป็น เจ เค Simmons ที่เคยรับบทนี้ในสไปเดอร์แมนฉบับของแซมไรมี่มาก่อนให้ผู้ชมตกใจเล่นๆ นี่จึงถือว่าเป็นเครดิตที่ทำให้หลายๆคนอยากดูภาคต่อมากที่สุดตัวหนึ่ง และน่าจะพบเจอได้ยากในเครดิตช่วงหลังๆของจักรวาลอีกด้วย
Spider-Man's name is Peter Parker. What the?
เพเชอร์หากัปตันมาเวลจาก Avengers Infinity War ปี สองพันสิบแปด หากจะพูดถึงตอนจบของ Avengers Infinity War เราก็น่าจะบอกได้เลยวันนี้จะเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่จบได้สิ้นหวังมากที่สุดเรื่องหนึ่งของ MCU อย่างการนำเสนอความพ่ายแพ้ของทีม Avengers ออกมาเต็มรูปแบบ ทั้งการสูญเสียสมาชิกคนสำคัญอย่างวิชั่นไป แถมยังพลาดท่าปล่อยให้ธานอสรวบรวมมณีมาครบ จนสามารถบรรลุภารกิจลบสิ่งมีชีวิตเรื่องจักรวาลของเขาออกไปอีกด้วย แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามทางมาเวลก็ยังได้ตัดสินใจที่จะไม่ทำให้ผู้ชมและฝั่งตัวละครหมดหวังลงไปง่ายๆ ด้วยการนำเสนอความหวังสุดท้ายออกมาในช่วงเครดิตอย่างการเล่าว่านิกฟิวรีและมาเรียฮิลที่ยังคงประจำการอยู่บนโลก กระทั่งเมื่อพวกเขาได้พบกับสถานการณ์วุ่นวายหลังจากการดีดนิ้วแล้วฟิวรี่จึงตัดสินใจใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดอย่างการนำเพเจอร์มาเรียกหาเพื่อนเก่าของเขาอย่างแครอลแดนเวอร์หรือกัปตันมาเวลให้ลงมาช่วยที่โลก ซึ่งสำหรับแฟนๆมาเวลหลายๆคนก็คงจะรู้กันดีอยู่แล้วว่ากัปตันมาเวลจะถือว่าเป็นตัวละครที่มีพลังสูงมากๆจนน่าจะสามารถเข้ามาช่วยเหลือเหล่าอเวนเจอร์ต่อกรกับธานอสได้จริงๆ แถมในช่วงเวลานั้นสิ่งที่ฝั่งฮีโร่ต้องการมากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นตัวละครแกร่งๆสักคนที่พอจะมาเป็นความหวังให้กับทีมได้อีกด้วย นี่จึงถือว่าเป็นการจบเรื่องราวของ Avengers Infinity War ลงไปได้อย่างลงตัว และเต็มไปด้วยความน่าตื่นเต้นต่อแฟนๆเป็นอย่างมากชนิดที่ว่าอาจจะต้องรอกันอีกนานเลยทีเดียวกว่าเราจะได้รับบรรยากาศโมเมนต์แบบนี้อีกครั้งหนึ่ง โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับเรื่องราวของ Post Credit และ End Credit ยอดเยี่ยม ในจักรวาล MCU ที่ถือว่าเต็มไปด้วยความน่าประทับใจมากมาย ในแบบที่หลายๆคนจะไม่มีวันลืมลงไปอย่างแน่นอน แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจ เกี่ยวกับจักรวาล MCU นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่เราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ